สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลโดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งจ้า มาทักทายกันอีกแล้วมื้อนี้แม่นุชพามานอกบ้านจ้ะกินข้าวนอกบ้านมื้อนี้นอกบ้านอยู่ระเบียงนี่ล่ะจ้ะอากาศดีเนาะมื้อนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสอง องศาจ้ะนอร์เวย์อากาศดีดีเฮ็ดสวนเรียบร้อยแล้วก็ย่างบาร์บีคิวกันจ้ะมื้อนี้เนาะกะ ง่ายๆจ้ะก็เป็นธรรมเนียมเหมือนเป็นธรรมเนียมของทางนี้น่ะเนาะจ้ะเพราะอากาศดีกะ คนกะอยู่นอกบ้านกันจ้ะอาบดงอาบแดดตากแดดเนาะเพราะว่าดนๆจะอากาศจะดีแบบนี้ต้อง เวลาอากาศดีนี่แบบตอนนี้แม่นุชน่ะเข้าใจฝรั่งแล้วว่าเป็นหยัง เวลาที่เขาไปบ้านเฮาเขาถึงอาบดงอาบแดด เพราะว่าทางนี้น่ะยามหนาวมันมืดมันขมุกขมัวน่ะจ้ะมันบ่ค่อยมีแดดเนาะพอแดดมาก็โอ้ความมีชีวิตชีวาสาวๆวัยลงวัยรุ่น แต่งตรงแต่งโตวออกมานั่งอาบแดดถือเป็นเรื่องปกติของทางนี้เนาะใส่ ในมงในเมือง ใส่ชุดว่ายน้ำนอนอาบแดดอยู่น้ำทรงน้ำสวนเป็นเรื่องปกติของทางยุโรปเนาะจ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งอันบาร์บีคิวเนาะว่ามีจังใดอีหยังแน่เนาะจ้ะไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่จ้าคุณสามีกำลังย่างอยู่เริ่มสุกแล้วนี่ ก็มีหลายแนวมีฮอทดอกเนาะจ้ะมีหมู บาร์บีคิวหมูฮอทดอกแล้วก็จะเป็นฮอทดอกอีหยังเป็นไส้กรอกเปรี้ยวๆนะจ๊ะเหมือนไส้กรอกเขาเปรี้ยวบ้านเฮาเลยแต่ว่าเป็นของเป็นของเยอรมันเนาะจ้ะแล้วก็จะมีนี่ เป็นแฮมเบอร์เกอร์จ้ะนี่ อากาศดีๆจ้าต้องฟ้าวฉลองวันอากาศดีจ้ะอยู่ข้างนอกกัน นี่ก็จะเป็นนี่ สองสาว อยู่ข้างนอกกันมื้อนี้ เฮ็ดสวนแล้วก็จัดบาร์บีคิวจ้า มนุษย์ก็เก็บบรรยากาศให้เบิ่งเนาะจ้าอากาศดีๆดนๆมีเทื่อ เอื้อยน้องน้องเอาแนวกินไปป้อนเอื้อย อากาศดีมากจ้ามื้อนี้อากาศแบบอุ่นเลย เอ้าใหม่แล้วพุ่นนะ ไส้กรอกเปรี้ยว พ่อครัวหัวไข่คนเก่าคนเดิมเนาะจ้ะ ออกมาลูกออกมามันร้อนอย่าไปใกล้ป๊าป๊าออกมา กระท่อมน้อยแคบๆของพวกเฮาจ้ะมานั่งกินข้าวข้างนอกกันมื้อนี้ <laughs> ชีวิต ง่ายๆบ้านบ้านเฮาครอบครัวเฮาบ่ได้หรูหราจ้ะ ง่ายๆบ้านๆ ไม่ทูจ้าตรงนี้สิเนี่ยตรงนี้
Yeah.
เอาใหม่ทูจ้าให้เห็นด้วยทูจ้าทำไงทูจ้า ไหนถอยออกมาตรงนี้ไม่งั้นมันไม่เห็นมันต้องมองเห็นอ่ะทูทูจ้าสิทูจ้าทำไงทูจ้า
Yeah.
จ้าออกมาถอยทูจ้าไกลๆทูจ้าไกลๆตรงนั้นมันไม่เห็นมันเห็นแต่หัว
Yeah. Yeah.
อเล็กซานดรามาทูจ้าสิเร็ว
No.
No, you not want to. Just come here. Come here and say hi.
No, no, no.
No? Okay. <laughs> บอกว่ามาสวัสดีแน่ว่าซั่น No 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 ว่าซั่น <laughs> ลูกบ้านนี่บางเทื่อแม่เว้าแม่เว้าภาษาไทยจ้ะลูกอันแปลแปลภาษาอังกฤษ แม่ถามนู่นนี่นั่นภาษานอร์เวย์บ่เข้าใจลูกก็แปลภาษาอังกฤษให้
Go!
เฟรนช์ฟรายขนมปัง ขนมปังแฮมเบอร์เกอร์เนาะจ้ะ นี่จ้าอันนี้เป็นขนมปังสำหรับแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเฟรนช์ฟรายอบจ้ะบ่ได้ทอด เฟรนช์ฟรายเฮาใส่อบเอาเนาะ มันก็จะบ่อมน้ำมันจ้ะประมาณนี้ น่ากินบ่น่ากินบ่ ยา นี่จ้า ก็จะเป็นบาร์บีคิวหมูย่างเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไส้กรอกเปรี้ยวจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นอันฮอทดอกเนาะจ้ะ แฮมเบอร์เกอร์จ้า ประมาณนี้แหละ สี่คนจ้ะ กินกันให้อ้วนไปหน้าร้อนนี่จะเป็นอีหยังที่แบบเจริญอาหารอ้วนๆเลยจ้ะบ้านเฮาเนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งอบจ้ะแฮมเบอร์เกอร์ เฟรนช์ฟรายเนาะจ้ะ
Bum, bum, bum.
กินข้าวนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้านมาเด้อจ้า นี่จ้าน่ากินบ่น่ากินบ่มามามากินกับแม่นุชนี่อันนี้ก็จะเป็นสลัดมันฝรั่งไส้กรอกเปรี้ยวเนาะจ้ะแล้วก็ อันบาร์บีคิวหมูเฟรนช์ฟรายแล้วก็ ซอสมะเขือเทศจ้ะ นั่งกินกันแบบง่ายๆบ่ได้แบบจัดตรงจัดโต๊ะอิหยังหรูหราแม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับ นี่จ้ากินบาร์บีคิวกันจ้ะ กะแม่นุชก็ฝากไว้เลยกันแล้วกันเนาะจ้ะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลนะคะ ฝากคำแนะนำติชมก่อนจากไปกดไลค์กดแชร์จ้า แม่นุชก็จะไปแซบแล้วจ้าวันนี้โอเควันนี้ไปละจ้า บายค่ะ บาย